เย้ มาถึงแล้ว เรามาทำอะไรที่นี่ครับ คุณไทล่าพี่จอนไทล่าเอลี่
Gathering oranges or,
เก็บส้ม
มาเก็บส้ม
or mandarin.
เราจะรีบทำก็มันฟันได้
เรา จะมาซื้ออถัง
เราอ่านไหม
large bucket เราต้องมาซื้อเราไม่ต้องเสียค่าค่าเข้า แต่ว่าต้องผู้ใหญ่ต้องซื้อถัง
ที่สองไหม
ไม่มีถังใหญ่ มีแต่ถังเล็กเอลิเวลี่
They're so small.
นี่ไง เต็มแล้ว เล็กมาก
Bro, oh, even this plant almost fills it all the way to the half.
โอเค ไปเลยครับ เก็บส้ม ทำอะไรกัน แอลลี่ทำของเขาเสียเธอต้องจ่ายตังค์นะ
I didn't. No, I.
หนีแล้วหนีโอ้ยโอ๊บโอ๊บโอ๊บไทล่าไทล่าหนีหนี
ผมเห็นเอลี่ทำก่อนไหม
ใครทำ
เอลี่
No, Tyler.
อ๋อ
No, it was Ellie.
โอเค
I'm legit gonna climb it.
ชิมก่อนว่าหวานไหม ชิมว่าต้นไหนหวานเราค่อยเก็บ โอ้คุณพ่อ
โอ้ยติดครับ
ชิมดูก่อน
Uh, I can't. I'm holding on.
Uh, Ellie, uh,
How do I open it?
uh, maybe go down?
Okay, I'll put it there. Oh, it fell.
How's it อร่อยไหมคะ
It's pretty good.
โอเค
หวานหรือเปรี้ยว
It's it's sweet.
มี bucket ไหนพ่อ
Taste test.
อาชิมก่อน
เปรี้ยว
ฉันรักเธอ
ขอบคุณมากครับผมจะรักเธอเหมือนกันเช็ดมือ
No.
โอเคไปเลย
Hip hip hooray.
ตรงนี้ is แม่ drive through.
อร่อยไหมพี่จอนไม่อร่อย ไม่อร่อยทำไมเห็นกินคนเดียว ตั้งกี่ลูกแล้วเนี่ย
Because there's nothing else to eat.
อันนี้อันนี้ที่นี่โอเคให้เดียวกันโอเคเราจะเอาบันไดมา
Holy.
อันนั้นอันนั้นเป็นคอมพอแม่
แสบตาไหมพี่
That didn't get me.
โอเค
That didn't get me either. Not even really getting wet.
ตอนนี้ฝนตกเราต้องหลบฝน
Hey, at least we're under a mandarin tree.
อืม
I broke that thing. Don't worry.
อืม
อืม
อืมมันดี
ต้นนั้นต้นที่พี่ยืน
มันดี
อืม มัน เปรี้ยวๆโอเคไม่ใช่ไหม
Go, guys.
มันดี
อืม
มาจากไหนแม่ต้นไม้
อร่อยไหมคะ
I think my thing's almost full.
อ้าว ปากใหญ่
I think my thing's almost full, Mom.
บุยาทำแบบนั้น
น่าจะเยอะมันด้วยเธอละใช้ใช้ใช้เท้าดีกว่า
Rick, I broke it again.
เบลล่าใครจะไปบีบส้มอย่างนั้นล่ะ มันก็
Bro,
ช้ำ
I had the mandarin all stuck in my throat because I was laughing.
ได้เยอะยัง
อ่าครับนิดหน่อยมีเยอะกว่าไทยเหรอ
เอ้ยเอ้ย
Ow.
ดูโลกนี้กันเซฟได้ไหมเซฟได้ไหมโอเคโอเคโอ
Yeah.
มีคนแอบกิน
เคเลย
Where?
เอว
มีคนแอบกิน
ไม่นอนมองเราไหม
ใคร ไม่เคยแอบกิน
ผมจะกินมาสอง
Wait.
มาสอง
โอ้ยโอ้ยส้มเธอ เดินยังไงส้มตกตลอดเลย ส้ม เอ้า
That actually kind of made it.
ทำไม่ได้
ทำอะไรกัน ขึ้นไปอีกได้ไหม
ไม่ถึงแม่
ไม่ถึงเหรอพ่อ ให้พ่อ
It's gonna break.
กลัวอ่ะ
ให้จอนนี่
เองดีกว่า
จอนนี่ขึ้น ให้พ่อจับให้
โอเคนับไหม
อะไรที่อันตรายเราให้ลูกทำก่อน ห้ามตดนะ
Oh no.
อาบน้ำด้วย
ตอนนี้นะ
โอเค
ชิมดูสิพ่อมา
น่าจะดีมาก
ใช่ ลองชิมก่อนถ้าอร่อย เราก็เก็บอีก
ลูกมันแน่นไหม
อืม
น่าจะเปรี้ยว
มันเปรี้ยวมันดีกว่าจืดนะ ฉันว่าสำหรับฉันนะพอเราเก็บไว้แล้วที่บ้านสักสองสามวันมันก็น่าจะหวาน
อืม อืม
แต่ถ้ามันจืดนะมันมีแต่น้ำอะไม่อร่อยเล่นซ่อนหาไหม Hide and seek
No, cause now, cause this is the corner. If we ever get lost, just run back to the end.
ไม่ไม่ให้ มีแถวใช่ไหมหนึ่ง
แถว
หนึ่งสองสามมาตรงใบพานที่สาม
Okay,
โอเคที่นี่
go.
พ่อน้ำ
หนึ่งสองสามถึงสิบ
สิบแล้วเหรอ เร็วจัง ไป
ไปเลยกินส้มก่อน
ที่นู่น ที่นู่น ฉันเห็นผมใครยาวๆอยู่ที่นู่น เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้ว มาเลยสามตัว กลับมา
Dog.
Ran into a tree.
โอ้พี่
Oh, really?
Johnny was watching, <laughs> and then he was laughing. I think I hit this.
โอ้ย ลิ
Like I was like,
ไหนชนยังไงอ๋อ
oh no, that one. I was like this.
โดนรีบใช่ ไหม เดี๋ยววิ่งริงโดน
รีบหนีไง เร็วกว่าเพื่อนไง
เออล้ม
เพื่อนอะเธอให้แม่หน่อย ขอบคุณค่ะไปเลยไหนดูสิส้ม
ปวดท้องแล้วแม่
เธอได้ส้มเยอะไหม
Yeah.
ฮะ
โอ้ไหนพี่โจมีส้มไหม ไม่มี <laughs> กินหมด
เอาเอาเข้ามาของลูกแม่
โจโจว่าไม่มีส้มเลยกินจากต้นหมดแล้ว
ปวดท้อง
โอเคโอ
กินส้มเยอะเกินไป
้ อืม
เดี๋ยวเอาทำเองนะ
ครับ
ครับเนี่ย
เก่งมาก เย้
เยอะแยะ
พี่ you wanna pet
มาพี่
Oh, there's two little babies.
you wanna pet
คาเฟ่
Hi, besties. You guys are fluffy.
เอาหัวออกมาเอาหัว
Do you want it? Come get it. Come get it.
ไฮพี่
Hi.
สนุกไหมคะ
Yeah.
John, if you ever,
กินส้มเยอะไหม
if you ever take second
How many How many you ate
It was really, it was, I think like 10.
Oh,
But like I threw a lot of them away because
oh it's sour.
because they weren't good. They they were all water. It was not good.
Okay, I think because of too much rain the past uh, couple of months. เป็นยังไงบ้างเด็กๆดี
ดี
บ้างคุณพ่อ
ดีมาก เด็กเยี่ยม
I need some water.
สนุกไหม
Mom, do you have some water?
สนุกมาก
ส้มอร่อยไหม
หวานมันหวานกับเปรี้ยวด้วยมันโอเค
ลูก ลูกบอกว่าเปรี้ยว แต่เธอบอกว่าหวาน
มันโอเค
โอเคใช่ไหม
ครับมันสนุกดี
เดี๋ยวเราไป
Mom, can I have some water?
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่กินข้าวกัน
ครับ
โอเค เราจะกินข้าวกัน พี่ หิวข้าวไหมถ้าเราหิวข้าวไหมครับ
Yes, I'm
Yes.
พี่พี่จอนหิวข้าวไหม
starving.
ครับ
พ่อหิวข้าวไหมคะ
หิวมาก
โอเค
I'm making it fast.
โอเค what you wanna have Ellie Belly
So I just want these two. Like
And I want some.
fish sauce and spice.
I also want some of this.
And spice
โอเคทาระ you wanna make ส้มตำเธออยากทำส้มตำไหมเธออยากทำส้มตำโอเคไป
อะไรพี่
เอลลี่มันจะกินแค่ขนมจีนอืมนี่ครับ ของเธอไว้ตรงพื้น โอเคเธออยากใส่อะไรใส่เลยครับ
Um,
แล้วก็ garlic ครับ
mm-hmm.
ขอบคุณครับ
พ่อเธออยากแกะอันนี้ไหมคะ
ครับ
แต่ไม่เป็นใจนี้
อ่าพี่โอเค พี่โจเปิดดูซิมีอะไรบ้างโอ้เรามีไก่ครับ เปิดไปแกะเลยครับ
That's a
เรามีไก่ย่าง
Oh.
คุณท้ายเราใส่ใส่เกลือเอ้ยใส่ไม่ใช่ใส่น้ำตาลก่อนครับ มันจะช่วยให้เธอตำง่าย ๆ ครับ นี่ครับ crush it now โอเคเธอใส่พริกกี่เม็ดนี่คุณไทยเหรอใส่พริกกี่เม็ดครับจะเผ็ดเกินไปไหมพี่จะกินอะไร ขนมจีนเหรอ
Yeah, and so maybe some of this.
โอเค โอเค นี่พ่อมีข้าวเหนียวด้วยค่ะ ตักเลยค่ะ
Mm.
Okay, what do I do next, Mom?
มะละกอไหมเธออยากใส่มะละกอไหมเธออยากใส่ขนมจีนไหม
Yes. Yes, please.
แล้วแต่เธอค่ะ
ใครมีซอมกับช้อนไหมอ่ะ
ใช้นิ้ว
Yes. Yeah, this is good.
อืมใส่ทั้งหมดเลยครับ ใส่ไปเลยครับไม่เป็นไรใส่ครับ ปลาร้าแล้วก็น้ำปลา
Can you do it for me?
นิดหน่อยนะครับ
Because
มันจะเค็ม
okay, okay.
ครับเทเลยครับไม่เป็นไร ใส่นี่ด้วยครับ tamarind tamarind paste
เขาไม่ข้าวแต่ไม่ครับ
Thanks, Mom.
พ่อขอข้าวหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
มีช้อนตักข้าว
ครับ
ใช้มือนั่นแหละข้างหลังเดี๋ยวช้อนเงี้ยตักข้าวเหนียวมันจะหักค่ะ
อืม
ต้องใช้ช้อน
Do I just put?
This back here.
อร่อยไหมคะพี่
Mm-hmm.
ได้อะไรคะ ขนมจีนเหรอ
Yeah, and some chicken.
โอเค มันดูดีครับคุณไทเลอร์ชิมดูก่อนครับ
That's yeah, that's good.
อยากใส่น้ำตาล อยากใส่น้ำปลาอีก ไหม
No, it's actually perfect.
โอเค good อะ อร่อยไหมครับ
Mm-hmm.
เผ็ดไหม <laughs> เอาน้ำไหมครับ
Not just yet.
ใส่อะไรพร้อมกัน
น้ำตาลครับ ครับ มีช้อนเล็กอยู่ตรงนั้น ช้อนเล็กนั้นครับ ตักน้ำตาลใส่หนึ่งช้อน
Can I have some chicken, please?
โอเค
Thanks.
โอเค ต้องตำพริกให้ละเอียดก่อนครับตำพริกให้แตกก่อน
โอเค
ตำพริกก่อน อร่อยไหม เผ็ดไหม
นิดหน่อย
โอเค ส้มตำอร่อยมากเลยอืม
ไอ้ส้มตำแม่คุณอยู่ไหนลองชิมของร้านของเธอ
ฝรั่งจะตำส้มตำนะคะ ตอนนี้อืมโอเค
อะไรก่อน
ใส่โอเคได้ใส่ใส่ไปเลยค่ะ
อันนี้ไหม
อยากใส่ผักด้วยไหมมะละกอไหม
ไม่ต้อง
ใส่ทั้งหมดนั่นแหละ ใส่ทั้งหมดเลยครับ น้ำปลา ค่ะ
Um, can you get me some water, please?
Tamarind paste นิดหน่อย
มีน้ำตาลไหม
มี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 ค่ะ เตรียมมาให้แล้วค่ะ น้ำตาลไม่ต้องเยอะค่ะ มันจะหวาน แอบมองเธออยู่ เรามองเธออยู่
Bruh. I saw you do that. Caught in 4K.
โอ้เธอดู professional มากค่ะ ดูมืออาชีพมาก เหมือนพ่อค้าขายส้มตำเลย
ขายได้ใช่ไหม
โอ้ไหนดูสิ
Uh oh.
ส้มตำเธอมันขาวมากค่ะ พี่ส้มตำพ่อขาวมาก
I think I'm a bit full,
อร่อยไหม
ครับ
but I'll wait a
ถ้าเรา
อร่อยมาก
bit.
ชิมดูสิอร่อยไหม
อร่อยมาก
ถ้าเราชิมดูของพ่อสิ
มันดี มัน perfect ตลอดเวลา เห็นไหมผู้หญิงสองคนไหมไอ้จ๋า
It's nice.
อึ้งถ้าเรามีอึ้ง Why you been quiet just now
ต้องโกหกเหรอต้องโกหก
Oh no, it's actually pretty nice.
ถ้าเรายังกินอยู่ <laughs> เผ็ด แต่ว่าหยุดกินไม่ได้
อร่อยเกินไป
พ่อพ่อน้ำให้ลูกสิ
เนี่ยเยอะๆโอ้
เผ็ด ถ้าเราจะเป็นลมแล้ว เผ็ดก็ใส่พริกไงบอกไม่ให้ใส่พริกเยอะ <laughs> ทำหน้า <laughs> เออทำหน้า
Oh yeah.
โอ้ อร่อยไหมคะ ให้ตำเองไม่ตำมาแย่งแม่กิน อืม
Yeah.
เอลลี่สู้สู้ go เอลลี่
อะไรนะ
หืม
Yeah.
บ้านน้ำมีสามชั้นมาทาง นี้
Just like my friend's house.
อู้.